โลกออนไลน์ดุเดือดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับผู้ชมครับเมื่อเน็ตไอดอลสาวคนดังอย่างโอลีฟโตเกียวเนยกรอบนะครับเมื่อวานนี้เธอมีการลงเรื่องราวครับเธอได้รับรางวัลสยามอัครดุษฎีศิลปินบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมสาขารางวัลศิลปินดาวรุ่งนักแสดงนี่โอลีฟโนบราหรือว่าโอลีฟโตเกียวเนยกรอบได้รับรางวัลนี้ท่ามกลางข้อถกเถียงของชาวเน็ตนะครับหลายฝ่ายก็บอกว่า บางฝ่ายบอกว่า ได้รับได้ยังไง ทำดีเด่นเรื่องอะไรเหรอ นะครับหลายคนก็บอกว่าก็เหมาะสมดีก็ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยเสียงแตกกันเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็หลายคนก็มาถล่มคอมเมนต์หนักหน่วงพอสมควรเนี่ยครับนับนึกเป็นอีกหนึ่งคนที่โลดแล่นนะครับข่าวคราวบนโลกออนไลน์นะครับอย่างต่อเนื่องจริงๆสำหรับโอลีฟแม่ค้าโตเกียวเนยกรอบซึ่งในช่วงปีที่ผ่านมานะครับมีข่าวอยู่ตลอดเวลาล่าสุดก็คือข่าวดราม่าจากเวที Miss Sexy Thailand จนล่าสุดเจ้าตัวประกาศถอนตัวจากการเป็นโค้ชไปแล้ว ล่าสุดเมื่อวานนี้สาวโอลีฟโพสต์นะครับว่าเธอเนี่ยได้รับรางวัลสยามอัครดุษฎีสาขาศิลปินดาวรุ่งนักแสดงครับโดยสยามมาลานำไทยบุคคลสำคัญแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมพลคนรักแผ่นดินไทยจัดขึ้นในวันที่ หก มีนาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งสาวโอลีฟเนี่ยมีการโพสต์ข้อความระบุครับบอกว่าขอบคุณรางวัลสยามอัครดุษฎีศิลปินบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมสาขารางวัลศิลปินดาวรุ่งนักแสดง สำหรับสาวโอลีฟนั้นนะครับกลายเป็นที่รู้จักบนโลกออนไลน์หลังจากเธอเนี่ยสวมเสื้อโนบราขายโตเกียวเนยกรอบที่จังหวัดเชียงใหม่ จนลูกค้าเนี่ยเข้าคิวกันยาวเหยียดครับวัฒนธรรมจังหวัดต้องเข้าไปตักเตือนทันทีจนเรื่องราวของเธอกลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์และต่อมาเธอก็เริ่มจะพูดไม่ชัดนะครับชวนคนซื้อโตเกียวเนยกรอบและมีงานในวงการบันเทิงเป็นผู้สร้างสีสันบนเวทีต่างๆอีกด้วยครับนี่ปรากฏว่าล่าสุดนี้หลังจากที่เธอได้รับรางวัลนี้นะครับในโลกออนไลน์ในโลกโซเชียลเนี่ยก็ถกเถียงกันว่า คนอื่นไม่มีแล้วหรอเออรางวัลนี้เนี่ยทำไมถึงเป็นโอลีฟแต่หลายฝ่ายก็บอกว่าก็เห็นด้วยนะที่เธอได้รางวัลนี้แต่ส่วนมากในคอมเมนต์เนี่ยจะถล่มหนักเหมือนกันนะครับตั้งคำถามถึงเวทีนี้ว่าทำไมถึงมอบรางวัลให้กับโอลีฟนะครับซึ่งเราก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องการแต่งกายขายของมาก่อนขายโตเกียวเนยกรอบแต่ว่าเซ็กซี่มากนะครับถ้าจำกันได้แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็พูดไม่ชัดหลายคนก็แซวบอกว่าได้รางวัลเพราะพูดไม่ชัดหรือเปล่าเออนะครับแต่ก็แน่นอนครับว่าเจ้าตัวเนี่ยก็โดนดราม่าอย่างต่อเนื่องจริงๆครับ